การที่เราเลือกแผนของ Krungthai-AXA เนี่ยมันช่วยให้เรามีทางเลือกได้หลายรูปแบบ คือถ้าเราไม่มีแล้วเราเจ็บป่วยล้มขึ้นมา เราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเจอโรคอะไรหรือเราจะเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราคาดการณ์ไม่ได้ เราก็ควรจะมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจก็คือประกันเนี่ยแหละค่ะ ชื่อชัชยาเจนจิรวัฒนาค่ะ
ชื่อพอลลี่นะคะ พรสุรีปฏิพัฒน์ค่ะ เป็นตัวแทนหน่วยศุภชน 9P ค่ะ สำนักงานอยู่ที่บางพระค่ะ
เราอยากให้ครอบครัวเรา ไม่ต้องมาลำบากใจเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก็2ตามพี่แวมแจ้งก็คือเรื่องธุรกิจพอเรามีฐานรายรับเยอะ เราก็ต้องหาสิ่งที่มาช่วยเอื้ออำนวยในเรื่องฐานภาษีเรา ก็คือเป็นสิ่งที่ลดหย่อนภาษีอะค่ะ คือจริงๆเทียบหลายตัวแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าถ้าจะคุ้มสุดแล้วก็ให้ผลประโยชน์กับเราที่สุดอะค่ะ ได้รับการคุ้มครองสูงสุดอะก็เลือกเป็นบริษัท Krungthai-AXA ค่ะ ของแบมทำเป็นทั้งประกันชีวิตแล้วก็ประกันสุขภาพค่ะ ทำมานานแล้วค่ะ ก็ไม่ต่ำกว่าประมาณ 4-5 ปีอะค่ะ คือแบมรู้สึกว่าประกันน่ะบางคนไม่ได้มองว่ามันสำคัญ แต่ว่า ตอนเนี้ยทุกอย่างค่าใช้จ่ายต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับเรื่องเศรษฐกิจด้วยคือถ้าเราไม่มีอะแล้วเราเจ็บป่วยล้มขึ้นมา เราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเจอโรคอะไรหรือเราจะเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราคาดการณ์ไม่ได้เราก็ควรจะมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจก็คือประกันเนี่ยแหละค่ะ
ครอบครัวนี้น่าจะเกิน 10 กรมธรรม์ค่ะ ประกันฉบับแรกเลยสำหรับครอบครัวนี้นะคะ ก็คือ iHealthy ค่ะ เป็นประกันสุขภาพเหมาจ่าย
เอมม่าใช้ตลอดค่ะ จริงๆ ช่วงนี้โรคระบาดก็เริ่มมาแล้วค่ะ นี่ก็เพิ่งป่วยล่าสุดก็คุยแบบออนไลน์ค่ะกับคุณหมอคุยตลอดเลย บางทีก็มีน้ำมูกนิดหน่อยก็ขอสั่งยาแล้วค่ะ เราก็เอาง่ายๆสะดวกอยู่บ้านแล้วก็ได้รับยาที่บ้านเลยง่ายๆค่ะคือรู้สึกว่าเวลาป่วยบางทีมันป่วยได้หลายกรณี ถ้าเราป่วยในเคสที่ กระดูกหักอุบัติเหตุเราต้องไปโรงพยาบาลอยู่แล้ว การที่มีแอปที่ปรึกษาคุณหมอได้เลยแล้วก็เลือกที่จะใช้ตัวแอป Emma ถ้าเราไม่ได้เจ็บหนัก คือแอป Emma สามารถ ใช้จ่ายจบได้ในที่เดียวเลย
แอป Emma ดียังไงก็คือถ้าเกิดวงเงินนะคะ ไม่เกิน 5,000 เนี่ยเราสามารถเคลมในแอป Emma ได้เลยค่ะ ไม่ต้องส่งเอกสาร ใช่ แล้วก็เรื่องดาวน์โหลดเอกสารลดหย่อนภาษี อันนี้ก็สามารถให้ลูกค้าทำเองได้
ขอบคุณ Krungthai-AXA ที่จัดโปรหรือจัด สิทธิพิเศษ แพ็กเกจพิเศษให้กับลูกค้าในหลาย ๆ รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิด หรือจะเป็นวัยทำงานแบบแบม หรือจะเป็นผู้สูงอายุก็มีหลายแบบ
พี่บอกไม่ได้เนาะต้องมาลองดู แต่เท่าที่พี่อยู่ตรงนี้มา 17 ปีนะคะ ให้พี่ย้ายไปไหนพี่ก็ พี่ก็ไม่ไปพี่กังวลแต่ที่อยู่ตรงนี้คือเราไม่กังวลเลยเรื่องการเคลมเราทำเคลมให้ลูกค้ามา17ปีเรารู้เลยว่าเราฝากสุขภาพของเราให้ไว้กับ Krungthai-AXA ได้ค่ะ
เขามีตัวแทนที่มีความสามารถมีศักยภาพในการดูแลลูกค้า สูงอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าเราไว้ใจบริษัทให้ดูแลเราและครอบครัวเราค่ะ